พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ท่านประกาศเสียงดังฟังชัด
ค่ะ อืม อืม
ข่าวคราวที่ออกมา บวกกับการลอยนวลของเสี่ยโจ้ปัตตานีมันทำให้ตำรวจถูกสังคมตั้งคำถามเยอะ
เหมือนไปเปิดใจสอบถามเรื่องนี้เลยนะคะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้บัญชาการฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้บัญชาการคะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับครับท่านผู้บัญชาการใน นานๆสักครั้งจะได้มีโอกาสสนทนากับท่านผู้บัญชาการงั้นขอชุดใหญ่ก็แล้วกันนะฮะ ย้อนกลับไปที่คดีตั้งต้นนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ไอ้คดีฟอกเงินที่กำลังพูดกันเนี่ยนะครับ จุดตั้งต้นมันมาจากคดีค้าน้ำมันเถื่อนก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมเข้าใจว่าเส้นทางของคดีในส่วนของค้าน้ำมันเถื่อน มันไปค้างตรงที่อัยการสูงสุดสั่งพนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมนะครับ พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมและส่งกลับไปที่อัยการสูงสุดแล้วหรือยังครับพอทราบความคืบหน้าในส่วนนี้ไหมครับ
ครับเอ่อเรียนอย่างนี้นะครับว่าคดีเรื่องน้ำมันเถื่อนมันเป็นคดีตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ
ครับ
ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจร่วมกับทหารเนี่ยการตรวจค้นจับกุมนะครับได้พยานหลักฐานมาเกี่ยวกับเรื่อง เป็นเหมือนเป็น บทบันทึกการค้าน้ำมันเถื่อน ก็มีการแจ้งความนะครับแจ้งความ ดำเนินคดีนะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เท่าที่ตำรวจทีมตำรวจเป็นชุดคณะทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ได้ทำสำนวนส่งให้อัยการนะครับมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับ
ครับ
อัยการ มีความเห็นสั่ง สั่งสอบเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ซึ่งสั่งสอบเพิ่มเติมในประเด็นที่ จากที่เราตรวจเอกสารพบเนี่ยมันมีการกระทำเกี่ยวกับน้ำมันเถื่อนประมาณหมื่นกว่าครั้ง
ครับ
นะครับ
ค่ะ หมื่นกว่าครั้ง
อัยการแจ้งว่าให้ ให้สอบให้ครบประเด็นนะครับ
ครับ
ก็คราวนี้มันก็มากลับมาคาอยู่ที่คณะทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งตอนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำลังให้ตรวจสอบอยู่ว่าคดี
ครับ
ไปถึงไหนแล้วนะครับเป็นอย่างไรนะครับกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการครับ
ครับ ครับ ครับครับใครเป็นหัวหน้าคณะทำงานในคดีนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับท่านผู้บัญชาการครับ
ครับ ตอนนี้คือมันเป็นคดีในปีห้าสิบห้านะครับซึ่งส่วนมากระดับ ตลเนี่ยก็จะเป็นระดับรองผู้บัญชาการรองผบตรแล้วก็ผู้ช่วยผบตรนะครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เชื่อว่ามีมีหลายท่านในช่วงที่ผ่านมานะครับคณะทำงานก็จะมาจาก จากทั่วเลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าใครใครเป็นผู้ทำคดีนี้บ้างนะครับใน
อ๋อครับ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 โดย
ครับ มีการยุคเปลี่ยนสมัยกันอาจจะมีคนเกษียณ
ครับ ครับ
นะครับก็การตั้งคณะทำงาน
ครับ ครับ
ขึ้นมาครับก็ท่านท่านตำรวจแห่งชาติกำลังสั่งตรวจสอบอยู่ครับ
ครับ โอเค
อ๋อมันเปลี่ยน
ครับ
สรุปก็คือในส่วนของคดีค้าน้ำมันเถื่อนเสี่ยโจ้ปัตตานีนั้น
ชุด
เรื่องมันอยู่ในมือของระดับคณะตำรวจคณะทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งหัวหน้าคณะทำงานนี่ถ้าไม่ใช่ระดับรองผบตรก็จะเป็นผู้ช่วยผบตรถูกต้องนะฮะ
ต้องผู้ช่วย
ถูกต้องครับครับ
ขณะนี้กำลังสั่งตรวจสอบกันอยู่ว่า ปัจจุบันนั้นใครเป็นหัวหน้าคณะทำงานและได้สอบเพิ่มส่งกลับไปที่อัยการสูงสุดแล้วหรือยังก็ยังค้างอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับครับ
ทำไมทำไมมันนานจังท่านผู้บัญชาการ
อืม อืม
นานนานนานมาก
จากห้าห้าถึงหกสี่อืม
ครับ
ทำไมมันนานจัง
ก็ก็ ต้องไปดูนะครับว่าทำไมถึงนานอย่างเช่นอัยการเนี่ยสั่งสอบเพิ่มมาที่บอกว่าทั้งทั้งหมดหมื่นกว่ากรัมเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
อ่าจะสอบทั้งหมดเนี่ยมันก็เยอะนะครับมีความจำเป็นแค่ไหนยังไงนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการตามที่อัยการสั่งมาหรือไม่ครับ อันนี้คือก็เป็นเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตรวจสอบและกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
ครับ โอ้ครับ
อันนี้มันมันอาจจะหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นเยอะใช่ไหมครับสองก็อาจจะเขาทำงานเต็มที่ที่จะก็ต้องไปตรวจ
ครับ โอเค ครับครับ
ครับผม
แล้วที่สำคัญที่สุดต้องหาให้เจอว่าใครรับผิดชอบสำนวนนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะเปลี่ยนผบตรมาหลายคนแล้วใช่ไหมฮะเอ๊ะสองคนเองเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
สองคนหรือสามคนเนี่ยสามคนมั้ย
ตั้งแต่
ตั้งแต่ห้าห้าอืม
หลาย
อ๋อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
อืม
ปีนี้หกสี่ครับ
อืม ปีนี้หกสี่
โอ้หลายค่ะ
อาจจะเปลี่ยนผบตรอาจจะเปลี่ยนหัวหน้าคณะทำงานไปหลายคนแล้วนะฮะอืม
ครับถูกต้องครับ
ทีนี้เขา จำได้ว่าเมื่อปีห้าห้าเนี่ย จับได้กลางทะเลนะ และบนเรือที่ลักลอบขนน้ำมันเถื่อนของเสี่ยโจ้เนี่ยไปเจอเงินสดๆคิดเป็นเงินบาทไทยก็สี่สิบแปดล้านบาทแต่จริงๆอ่ะมันอยู่ในรูปของลิงกิตแล้วก็ดอลลาร์
ครับ ครับ ครับ
เงินสี่สิบแปดล้านบาทนั้นอยู่ที่ใครหน่วยไหนรับผิดชอบดูแลเงินจำนวนนี้อยู่ครับ จำได้ไหมฮะ
โอ้อันนี้ก็ต้องต้องเป็นคณะทำงานของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกันนะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับว่า
ครับครับครับ
เดี๋ยวต้องไปย้อนดูอีกทีใช่ไหมคะอืม
ครับครับก็ต้องย้อนกลับไปที่คณะทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
เออ ไปไล่ดูอีกที
ถูกต้อง
อืม
อืม
โอเคครับทีนี้เอาละที่เกี่ยวข้องกับสายงาน
ครับ
หน่วยในสังกัดของท่านผู้บัญชาการนะครับ ขยับมาปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำรวจเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะบกปอส ก็เห็นว่าเสี่ยโจ้ค้าน้ำมันเถื่อน
อืม
มันเป็นความผิดตามกฎหมายปปง
ครับ
ลอง
จึงเพิ่มข้อหาฟอกเงินเนี่ยนะฮะ จากนั้นมีการสรุปสำนวนสั่งฟ้องเสี่ยโจ้เรื่องฟอกเงินไปที่อัยการสงขลา
ครับ
อัยการสงขลาสั่งไม่ฟ้อง อธิบดีอัยการภาคเก้าก็สั่งไม่ฟ้องสำนวนตีกลับมาที่ตำรวจเศรษฐกิจตำรวจเศรษฐกิจก็นำเรียนขึ้นไปที่ผบตรเพื่อพิจารณาจะแย้งจะไม่แย้ง
ครับ
ไปถึงไหนแล้วครับส่วนนี้ครับส่วนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ใช่ ตอน ตอนนี้เราได้มีการติดตามนะครับว่าสำนวนเนี่ยไปอยู่ตำรวจสั่งฟ้องไปก่อนนะครับแล้วก็อัยการ สั่งไม่ฟ้องในข้อหาฟอกเงินนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เรื่องเนี่ยถูกส่งกลับมาที่ตำรวจเศรษฐกิจนะครับตำรวจเศรษฐกิจก็ไปเห็นเป็นคณะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ก็ส่งไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ซึ่งเท่าที่ทราบนะครับเป็นกองกฎหมายและคดีเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่แล้วก็ แนวทางเนี่ยเชื่อว่ามีความเห็นแย้งครับตัวผมไม่แน่ใจว่าหนังสือออกมาหรือยังแต่ว่าเท่าที่สอบถามเบื้องต้นเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีความเห็นแย้งก็คือยังยังจะยืนว่าจะสั่งฟ้องเหมือนเดิมนะครับก็ต้องกลับไปที่อัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาต่อครับ
อ๋อ โอเค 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 โอเคดังนั้นดังนั้นดังนั้นแย้งหรือไม่แย้งไปตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของสอบสวนกลางนั่นแหละแต่เป็นเรื่องของกองกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องเป็นคนสรุปเสนอถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับแต่เราก็ได้ได้สอบถามแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีความเห็น
โอเค
เรียกว่ามีความเห็นแย้งนะครับมี
ครับ
อ๋อมีความเห็น
ครับ
ยืนว่า
แย้ง
ครับครับเรียนถามท่านผู้บัญชาการนิดนึงนะฮะเราไปขออนุมัติออกหมายจับเสี่ยโจ้ในคดีฟอกเงินเมื่อวันที่
ครับ ครับ
สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ขณะนั้นอัยการยังไม่ได้สั่งคดีใช่ไหมฮะ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ยังไม่ได้สั่งคดีใช่ไหมฮะ
เอ่อตัวตัวนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าสิ่งสิ่งที่ผมทีมงานผมดำเนินการก็คือเรามีการ ดูดูติดตามความเคลื่อนไหวของเสี่ยเสี่ยโจ้เนี่ยอยู่ตลอดนะครับว่า
ครับ
เขาจะมาเข้าประเทศไทยบ้างออกบ้างนะครับเราก็จะตามอยู่หมายจับเนี่ยก็
ครับ ครับ
จะมีบ้างไม่มีบ้างคือเหมือนกับมีเสร็จแล้วเขาก็ อาจจะไปจัดการจนคดี มันไม่มีหมายจับนะครับ
โอ
จน้ล่าสุดเนี่ยเราเราเราเห็นหมายจับเขาในระบบนะครับก็คือหมายจับคดีฟอกเงินนะครับปีห้า
ครับ
อืม
ที่เพิ่งออกมาปีหกสี่เนี่ย
ครับ
แล้วเราก็เราก็โอเคเราก็เห็นแล้วมีหมายจับเราสามารถจับกุมได้ตามกฎหมายนะครับ
อืมค่ะ
โอเค
เราก็ติดตามจับกุม ทำไมถึงจับกุมได้ในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเราไปจับน้ำมันเถื่อนช่วงต้นเดือนตุลานะครับ มีหนึ่งล้านลิตรกับสี่แสนลิตรใช่ไหมครับในระหว่างเดือนตุลาที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งมาครับ
ตุลาหกสี่
อ๋อตุลานี้ก็เจออีก
ตุลาหกสี่สามารถจับน้ำมันเถื่อนได้
จับน้ำมันเถื่อนอีก
สองครั้งครั้งหนึ่งหนึ่งล้านลิตรอีกครั้งหนึ่งสี่แสนลิตรถูกต้องนะฮะ
แต่ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งในหนึ่งตุลาใช่ไหมครับก็ก็ได้ ได้รับคำสั่งจากทางรัฐบาลแล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับให้ให้กวดขันน้ำมันเถื่อนเนื่องจากน้ำมันมีราคาแพงมีการทำกัน อยู่นะครับก็ก็ผมก็เลย
ฮ่าฮ่า
รีบสืบสวนนะครับแล้วก็จับกุมได้สองเคสคือหนึ่งล้านลิตรกับสี่แสนลิตรนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากการทำคดีสองคดีเนี่ยครับหนึ่งล้านลิตรถึงสี่แสนลิตรเนี่ยก็ได้ไปพบคนใน บุคคลในคดีหลายคนไปสืบสวนขยายผลต่างๆเนี่ยมันทำให้มีความเชื่อมโยงไปถึงเสี่ยโจ้น้ำมันเถื่อนนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้เราทำให้ ทำให้เป็นเบาะแสแล้วกันนะครับในในการไปเจอ ตัวเสี่ยโจ้ครับพอเจอตัวเสี่ยโจ้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเขามีหมายจับหรือไม่นะครับปรากฏว่าในระบบพบหมายจับอยู่คนหมายเดียวก็คือหมายฟอกเงินนะครับซึ่งเกี่ยวพันกับคดีปีห้าปีห้าแปดแล้วครับ
โอเค ก็จับเลย ก็จับเลยก็จับเลยอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
ครับ วันที่ห้าเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ
อ๋อครับครับแล้วท่านผู้บัญชาการย้อนนิดนึงนะครับ
อืม
เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ท่านผู้บัญชาการมารับตำแหน่ง เต็มเนื้อเต็มตัวนะครับมีการจับน้ำมันเถื่อนได้สองครั้งครั้งหนึ่งหนึ่งล้านลิตรอีกครั้งหนึ่งสี่แสนลิตรจับได้ที่จังหวัดไหนฮะ
ครั้งแรกนี่เป็นที่จังหวัดสมุทรปราการครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับเวลาบริเวณปากอ่าวนะครับตรงแม่น้ำเจ้าพระยากับกับกับปาก
ครับ โอเค ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ ครั้งที่สองเนี่ยก็คือบริเวณเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับครับที่สมุทรปราการนั้น
ชลบุรี
เอ่อเอ่อ เราสาวถึงตัว เจ โอ ไหมครับ เจ โอ เจ โอ ผม
ต้อง
แหมท่านผู้บัญชาการเปิดเลยผมยังรู้เลยรู้ทั้งประเทศแล้วตกลงที่สมุทรปราการไอ้หนึ่งล้านลิตรเนี่ย mastermind ล็อตนั้นเนี่ยก็คือ เจ โอ เจ โอ ปากน้ำนะเจ๊ใหญ่วงการค้าน้ำมันเถื่อนซึ่งเชื่อมโยงอยู่กับเสี่ยโจ้ปัตตานีอยู่แล้วนะฮะ เจ โอ เราสาวถึงตัวไหมฮะ เจ โอ
ก็ต้องต้องเรียนว่าในการจับกุมนะครับมันก็มีการกระทำความผิดแบบเป็นเป็นหลายกลุ่มนะครับต่อเนื่องกันนะครับมีทั้ง
ห้า ห้า
มีคนเอาน้ำมันที่ที่จะต้องส่งออกนอกประเทศนะครับ
อืม
นะแล้วก็มีกลุ่มที่ไปรับน้ำมันจาก
อืมอืม
จากจุดในต่างประเทศนะครับแล้วก็จุด
ห้าห้า
ไปขึ้นฝั่งแล้วไปขายครับ ไอ้ไอ้จุดเราจับจับชุดกลางนะครับก็คือชุดชุดเรือที่เอาเอาน้ำมันในต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ก็เราเรียนว่าเรา ตั้งชุดคณะทำงานขยายผลในเรื่องนี้เต็มที่นะครับก็ประกอบด้วย
ครับ ครับ ครับ
กองบังคับการปราบปรามตำรวจเศรษฐกิจตำรวจน้ำนะครับ
ครับ
ช่วยช่วยกันขยายผลนะครับแล้วก็ก็เรียนว่ามีข้อมูลในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
จะพยายามเต็มที่นะครับก็ต้องเดินด้วยพยานนะครับว่าว่าจะถึงตัวใครอย่างไรบ้างอ่า
ครับ โอเค โอเค
เนี่ยเราทำให้ถึงที่สุดนะครับหมายถึงว่า
โอเค โอเค
ทุกคนที่เกี่ยวข้องถ้าถ้าถ้าได้พยานหลักฐานมาก็จะเอาให้เต็มที่ครับครับ
โอเค โอเคโอเค
ครับ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าท่านผู้บัญชาการข้อมูลที่ผมได้รับมานี่ถูกต้องนะครับ mastermind ล็อตที่สมุทรปราการนั้นก็คือ เจ โอ ใช่ไหมครับขณะนี้พยายามที่จะประกอบพยานและหลักฐานเพื่อเชื่อมให้ถึงตัว เจ โอ ใช่ไหมครับ
ครับก็ผมเรื่องเรื่องตัวบุคคลขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยนะครับ
อ๋ออ่าโอ
เอาได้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 
แต่ว่า
เคโอเค
ไม่เป็นไรท่านผู้บัญชาการไม่ปฏิเสธข้อมูลผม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 ก็โอเคแล้วท่านผู้บัญ
แต่ว่าก็มีประมาณ ครับ
<laughs>
ชาการ
ครับก็ก็เรียกว่าข้อมูลเอ่อใกล้เคียงครับก็คือมีอยู่ประมาณสองสามเจ้าในประเทศไทยนะ
สองสามเจ้าอืม
โอ้สองสามเจ้าใน
นั่น
เจ้าใหญ่ๆอืม
ประเทศไทยที่แล้วก็เชื่อมกันหมดเลยใช่ไหม
เชื่อมกันหมดใช่ครับเพราะก็มีความเชื่อมโยงกันอาจจะบางคนค้าได้บางคนพันได้อะไรได้มันก็มีความเชื่อมโยงกันนะค
อืม
โอเคโอเคโอเค
รับ ครับ
ที่เกาะสีชังนั้นที่เกาะสีชังนั้นเจ๊อะไรผมจำชื่อไม่ได้
ครับผม
mastermind ล็อตที่เกาะสีชังนี่เจ๊อะไรครับ
ก็ก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าในในเรื่องของตัวบุคคลนะครับ
ตัวบุคคลอืม
โอเค เอาเป็นว่าเจ๊ปากน้ำเจ๊สีชังแล้วก็เฮียโจ้นี่เขาเชื่อมกันหมดใช่ไหมฮะ
ครับคือคือข้อมูลของของคุณดนัยเนี่ยผมผมก็บอกว่ามี มีความอ่า
ใกล้เคียง
คูเรซี่สูงนะครับ <laughs> มีความใกล้เคียงครับแต่ว่าขออนุญาตไม่
อ่า มีความใกล้เคียงความถูกต้อง
โอเคโอเคโอเคแค่นี้ผมก็ happy แล้วข้อมูลผมไม่ผิดนะ
อืม อืม
ครับครับ
เพราะเพราะเหตุนี้จึงสามารถ ไล่ร่องรอยของเสี่ยโจ้แล้วก็ตามไปรวบที่ตลาดกลางคืนแถวๆห้วยขวางได้สำเร็จถูกต้องนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม อืม แสดงว่าเสี่ยโจ้ก็ยังผาดโผนอยู่ในยุทธจักรเหรอครับ
ครับยังผาดโผนอยู่ครับเพราะว่าเขาโดนมา
อืม
ทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาผมรวบรวมอยู่นะครับก็อยู่ประมาณ สิบห้าคดีครับแต่เขาก็ยังไม่เคยต้องติดคุกเลยนะครับ
อืม
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งทาง ผมก็พยายามติดตามอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปถึงหลุดมาตลอดนะครับ
อืม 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 อืมอืมอืม
จนจนถึงคดีนี้นะครับก็คือ
อืม
อย่างที่บอกคือเราเราเราโลเคตตัวได้นะครับแล้วเราก็หาหมายจับในระบบเนี่ยก็พบหมายจับเดียวนะครับเราก็จับตอนตีหนึ่งถูกไหมครับ
อืม อืม อืมอืม
ค่ะ
อืม
จับตอนตีหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจากที่ข้อมูลที่เราทำมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีคดีที่ปัตตานีเนี่ยน่าเชื่อว่าเขาควรจะต้องโดนหมายจับแต่เราเช็คในระบบแล้วก็ไม่เจอครับ
อืม
อืมนั่นแหละสิครับ
อืม
นี่แหละ
ครับ
ขอกลับไปเรื่องของเจโอกับเจเกาะสีชังอีกสักนิดสิครับ
ครับ
กรณีของเจโอนะฮะ ขบวนการของเจโอในช่วงหลังๆเนี่ยเราพบว่ามีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองพรรคใหญ่พรรคหนึ่งใช่หรือไม่ครับ
ก็ในเป็นข้อมูลการสืบสวนอย่างที่เรียนครับว่าถ้าเป็นตัวบุคคลขออนุญาตไม่
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ถามชื่อฮะทั้งทั้งที่อยากจะถามชื่อใจจะขาด <laughs> ผมถามแค่ว่า
ไปเชื่อมโยง
เจโอเนี่ยเชื่อมโยงกับนักการเมืองพรรคการเมืองพรรคใหญ่พรรคหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะครับขออนุญาตเรียนเรียนแบบนี้เลยครับ
อ่าอยู่ระหว่างตรวจสอบแสดงมีข้อมูลนี้เข้ามาในมือด้วยนะคะ
อ้าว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 
อยู่ระหว่างตรวจสอบ
ส่วนเจที่
อืม
ครับ
เกาะสีชังเชื่อมโยงกับนักการเมืองแถวๆแปดริ้วหรือเปล่าฮะ
ก็ก็อย่างที่เรียนครับกำลังตรวจสอบอยู่นะครับแล้วก็เรียนว่าถ้าเกิดมีที่เกี่ยวข้องเราก็จะไม่ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นนักการเมืองหรือไม่เป็นนะครับขอให้ เราพบพยานหลักฐานในการที่ที่จะไปถึงตัว ใครก็แล้วแต่ ยืนยันว่าจะดำเนินคดีเต็มที่ครับ
ครับ ครับครับเอาละครับมาถึงช็อตสุดท้ายแล้วครับท่านผู้บัญชาการคราวนี้ย้อนกลับไปที่หมายจับเสี่ยโจ้ออกโดยศาลจังหวัดปัตตานีศาลจังหวัดปัตตานีเขายืนยันว่าเขาออกหมายจับเสี่ยโจ้ถึงสองครั้งด้วยกันและทั้งสองครั้งนั้นก็มีการส่งหมายไปที่ผู้การปัตตานีและส่งไปที่ผู้กำกับ
ครับ ครับ ครับ
สถานีตำรวจภูธรบ้านแหลม
บ้านแหลมเพชรบุรีนะฮะ
อืมเพชรบุรีด้วย
ทำไมในสารบบหมายจับมันไม่มีล่ะครับ
ครับประเด็นประเด็นนี้นะครับเอ่อมันมันจะ การในทางปกติเนี่ยสมมุติว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้รับหมายจับมาเนี่ยก็ต้องเอาเข้าระบบข่าวนะครับซึ่งเป็นระบบสารสนเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
อันนี้เป็นวิธีปกตินะครับแต่ตอนนี้
ครับ
ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมหมายจับไม่เข้าระบบนะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้สั่งสั่งตั้งคณะ
อืม
จเรตำรวจนะครับตรวจสอบเรื่องนี้แล้วครับว่า ทำไม ตามที่ศาลเนี่ยท่านได้ว่าส่งมาหมายจับมาแล้วทำไมถึงยังไม่เข้าระบบนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ย ทางทางตำรวจก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คงต้องตามรอยไปหนังสือไปนะครับว่าหนังสือมาถึงสำนักงานแห่งชาติเนี่ยมาถึงไปนะครับแล้วคนนั้นเนี่ยทำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่รับหมายมาทั้งสองครั้งนะครับ
อืมอืม
อืม
นะครับ
ครับครับ หน้าที่ในการนำหมายเข้าสารบบกลางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน้าที่ของตำรวจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับ
อ๋อพนักงานสอบสวน
แต่ก็ยังมี
เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ยังมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ที่ก็ก็น่าจะต้องดูอยู่เหมือนกันก็คือ เอ่อตอนนี้ทางทางศาลก็มีระบบหมายจับเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ซึ่งได้ถูกพัฒนามาเมื่อปีประมาณหกหนึ่งนะครับ
ห้า
ซึ่งซึ่งชื่อว่าระบบ เอ วิส นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเป็นระบบที่ดีมากครับทางทางศาลท่านก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ที่มาตอบโจทย์สังคมนะครับ
อ๋อครับครับครับ
แต่อันนี้ ก็น่าน่าจะต้อง ต้องลองตรวจสอบดูเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่า
ครับ
ทำไมทำไมหมายถึงไม่เข้าระบบนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งไปมองว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเหตุผลอย่างเช่น
ครับ ครับครับ
ระบบที่ถูกสร้างปีหกหนึ่งหมายมันออกปีห้าเจ็ดห้าแปดก็อาจจะยังไม่เข้าระบบก็ได้แต่นี้ผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับต้องต้องไปดูว่า
ครับ ครับ ครับ
วิธีการเข้าหรือเขาเอาหมายย้อนหลังเข้ากันหรือเปล่านะครับถ้าเกิด
ครับ โอ้ประเด็นอยู่ตรงน
อืมอ๋อมันมีเรื่องห้วงเวีลาด้วยจังหวะของการใช้ระบบนี้อีกเข้ามา
้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ เออ
ครับ
เกี่ยวข้อง
ท่าน
คือ
ค่ะ
ระบบนี้สร้างปีหนึ่งถูกไหมครับแต่หมายใจที่ถ้าถ้าโดยหลักการก็ควรจะเก่าเข้าด้วยถูกไหมครับแต่เนี้ย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะย้อนหลังก็ต้องใส่ให้หมดทั้งระบบเพื่อดูย้อนหลังได้
ถูกต้อง ต้องเอาหมายเก่าใส่เข้ามาในระบบด้วยถูกไหมฮะอืม
อืม
ก็ต้องเรียนว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของ หน่วยงานนะครับมันผมว่าเป็นเรื่องของตัวบุคคลมากกว่าหน่วยไม่ใช่ว่า เวลาคิดนะครับก็อยากให้อยากไม่อยากให้ให้ว่าสำนักงานแห่งชาติหรือว่าทั้งศาล
ครับครับ
มีคนคนที่
ครับ
ที่อาจจะเป็นถ้าเกิดทำไม่ดีก็คืออาจจะเป็นเป็นเป็นตัว
ครับ
ตัวบุคคล
บุคคลมากกว่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะปกติหมายศาลเอาเข้าระบบแล้วเนี่ยมีใครสามารถไปถอดหรือไปปลดหรือไปเอาออกจากระบบได้ไหมคะ
เอ่อผมผมว่ามีแอดมินทำได้แต่ว่าโดยต้องมีร่องรอยนะครับก็จะมีหลอก
อ๋อมันจะตรวจเจออืม
ก็จะเจอแต่อันเนี้ยเท่าที่ถามดูก็เหมือนกับว่าไม่เคยเข้าระบบเลยนะครับ
โอ
อ๋อไม่เคยเอา
ทั้ง
้
เข้าตั้งแต่ครั้งแรกยังไม่เคยเข้าระบบเลยอืม
อ๋อครับครับครับ
ครับ
เข้าใจว่าศาลปัตตานีเอาระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ในการเก็บรวบรวมหมายจับนั่นแหละตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า
ครับ
เอ วิส เอ วิส อะไรเนี่ยนะฮะแต่มันมีโจทย์อยู่ที่ต้องหาคำตอบก็คือว่า
ครับ ครับ
หมายจับมันออกก่อน
หมายของเสี่ยโจ้ที่ออกเมื่อปี ห้าเจ็ด หนึ่งหมายห้าแปดอีกหนึ่งหมายสองหมายนั้นได้ถูกบรรจุเข้าไปหรือไม่ถูกไหมฮะ
ห้าแปดอีกหนึ่งหมาย แล้วไปอยู่ตรงไหนอืม
ครับ
อืม ถึงแม้
ต้องต้องเรียนอย่างนี้
ฮะ
ขออนุญาตเรียนนิดนึงครับว่าระบบ เอ วิส เขาถูกทำโดยโดยโดยทั้งศาลทั่วประเทศเลยนะครับทั้งระบบทั่วประเทศนะครับผมผมไม่แน่
อ๋อออนไลน์ทั้งประเทศเลยฮะ
ครับคือคือระบบนี้สำหรับหมายจับที่ศาลทั่วประเทศนะ
อืม อืม
ผม
อ๋อมัน
อืม
ผมไม่แน่
ดูออนไลน์ได้หมดทุกพื้นที่ถูกไหมคะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับผมไม่แน่ใจว่าที่ที่ทำเสร็จหรือยังหรือยังไงหรือว่ามีการระบบการบันทึกข้อมูลเอาย้อนหลังไปกี่ปีเนี่ยอันนี้ผมต้องเรียนว่าผมไม่มีข้อมูลนะครับแต่
อ๋อมันเป็นออน
อืม
ว่า
ค่ะ
อืมอืม
ก็ต้องเรียนว่าผมก็พยายามเช็คกับระบบ เอ วิส แล้วนะครับแล้วก็เช็คระบบของ
อืม อืม
ครามของตำรวจแล้วนะครับยืนยันว่าไม่เจอนะครับ
อืม อืมอืม
พอไม่เจอเนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจครับก็ยังทำหนังสือ
อืม
หรือจับตอนตีหนึ่งเนี่ยตอนประมาณบ่ายสองนะครับผมก็ทำหนังสือไปถึงศาลปัตตานีนะครับเพื่อสอบถามว่าเอ๊ะมีหมายอีกบ้างไหมเพื่อได้เอามาอายัดตัวเสี่ยโจ้ต่อนะ
อืม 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 อืมอืม
ก็ปรากฏว่าได้รับคำตอบทางไว้ด้วยวาจาครับว่าตอนจนสิ้นวันเนี่ยก็ยังจะหาหมายไม่เจอนะครับทำให้
อืม
ทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องไปส่ง ให้กับอัยการตามตามกฎหมาย
ห้า
นะครับมาเจออีกทีตอนวันที่หก
ห้า
เวลาบ่ายสองครึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย
เขาปล่อยตัวไปแล้ว
เสี่ยโจ้ก็ประกันประกันตัวที่ปล่อยตัวไปแล้วนะครับจากโดย
อืม
พอพอได้บ่ายสองครึ่งเราก็รีบไปขอหมายค้นเลยครับบ่าย
อืม อืม
ห้าโมงครึ่งเย็นนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์
อืม
นเนี่ยก็
ค่ะ
อืม
ไปขอค้นจากศาลอาญานะครับศาลอนุมัตินะครับ
อืม
แล้วเราเข้าค้นตอนเจ็ดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้นเลย
วันที่เจ็ดใช่
ฮะ
หกโมง
ไหมคะ อืม
เจ็ดตอนโมงเช้านะครับก็เข้าค้นบ้านเสี่ยโจ้ก็ก็ไม่พบตัวนะครับ
ไม่ ค่ะ
หนีแล้วล่ะ
ก็เอา
อืม
อืม
ครับ
อืม
ครับ
เอ่อเราวางยุทธการในการที่จะไล่ล่าเสี่ยโจ้ไว้อย่างไรบ้างครับ
ณ ตอนนี้อืม
ครับ
ระวางยุทธการในการไล่ล่าเพื่อให้ได้ตัวเสี่ยโจ้ไว้อย่างไรบ้างครับขณะนี้ครับ
ก็ต้องต้องเรียนว่าทำทุกวิถีทางที่เราทำได้นะครับก็คือทั้งการสืบสวนเต็มรูปแบบนะครับการ สถานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ การ ก็เอาเป็นว่าวิชาการสืบสวนที่เรามีทั้งหมดเราก็จะใช้ในการ
ครับ ครับ
ตรวจโจ้ครับครับผม
ครับ ครับครับ
ครับ
จากสัญชาตญาณบวกประสบการณ์บวกฐานข้อมูลวงในวงนอกก็แล้วแต่ท่านผู้บัญชาการคิดว่าโจ้ปัตตานียังซุกอยู่ในประเทศไทยหรือข้ามไปทางฝั่งเขมรแล้วครับ
เอ่อก็ก็ขออนุญาตเรียนว่า จากการสืบสวนนะครับเชื่อว่าน่าจะออกไปเขมรแล้วนะครับก็ น่าน่าเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
น่าเชื่อว่าข้ามไปแล้วล่ะอืม
เขามีพาสปอร์ตเขมรด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
นะ ครับเราเราตรวจสอบพบหนังสือเดินทางของของประเทศกัมพูชาครับซึ่ง
อืม
เราก็ได้ทำหนังสือไปสอบถามทางสถานทูตกัมพูชาแล้วนะครับว่าเป็นหนังสือเดินทางจริงหรือไม่นะครับ
ครับ
ก็อยู่ระหว่างรอรอคำตอบจากทางสถานทูตกัมพูชา
ครับ ครับถ้าหนีไปซุกอยู่ที่เขมรจริงๆนะฮะโอกาสที่จะได้ตัวข้ามกลับมานี่ สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ก็ผมว่าก็ก็ ค่อนข้างยากแต่ว่าไม่ไม่ทีมงานก็จะไม่ลดละนะครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับก็จะพยายาม
ครับ
ทุกวิถีทางนะครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตเรียนว่าเราทำเต็มที่แต่ว่าวิธีการสืบสวนเลยโดยละเอียดก็คงคงไม่สามารถเปิดเผยได้
ครับ เปิดเผยไม่ได้อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจโอ้
ครับ ครับ
ท่านผู้บัญชาการกรุณาให้สัมภาษณ์ถึงขนาดนี้ก็เป็นพระคุณแล้วครับขอบพระคุณมากท่านผู้บัญชาการ
ก็เปิดข้อมูลพอควรละ
ครับด้วยด้วยครับผมผมก็ก็อยากให้ถามจะได้สังคมได้กระจ่างว่าว่าต้องเรียนว่าทางทีมตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยใน
ขอบพระคุณนะฮะ ครับ
เนี่ยทางล่าสุดเนี่ยก็ได้พยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับคือ
ครับ
ค่ะ
หมายว่าทั้งตามจับเสี่ยโจ้เสี่ยเซิ่งก็ไม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
แล้วก็ตามจับจนได้นะครับหาหมาย
อืมอืม
เจอเนี่ยแล้วเราก็ยังไปรื้อคดีเก่านะครับหมายว่าจริงๆแล้วตามหลักตำรวจจับจับตามหมายก็จบจบจบแต่ว่าเรา
อืม อืมอืมอืม ครับ ครับ
อืม
ไปรื้อว่าว่าคดีเนี้ยมันควรจะต้องมีหมายนะครับผมเป็นคนเปิดประเด็นเองในเรื่องของ
ครับ
หมายที่ปัตตานีนะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ไปรื้อแล้วเราก็ทำหนังสือถามแล้วด้วยก็ยังไม่
อืม
อืมไม่เจอนะตอนนั้น
ยัง ไม่
อืม
ไม่เจอครับพอพอเจอวันอีกวันนึงเนี่ย
อืมอืม
มันสายไปละ
พยายามรีบ
อืม
ตามเลย
ครับ
อืมก็ไม่ทันแล้วล่ะมัน
มาก
ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทัน
มาช้าไปหน่อย
ครับก็
แล้วล่ะไม่ทันแล้วล่ะ
มันมาช้าไปหน่อยอืมมาเจอตอนช้าไปอืม
ครับ คือต้องเรียกว่าทางตรวจสอบการเนี่ยไม่ทำไม่ได้มากกว่านี้นะครับมันก็จะไปจับเขาโดยที่ไม่มีหมายเลยผมก็ทำไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ถือว่าทำเต็มที่ละอืม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ครับครับ
ค่ะ
สุดท้ายเลยจริงๆท่านผู้บัญชาการ ผมควรจะ ทิ้งระยะเวลาไว้อีกสักกี่วันจึงจะย้อนกลับมาสัมภาษณ์ท่านผู้บัญชาการอีกครั้งเรื่อง เจ โอ แล้วก็เชื่อมไปที่นักการเมือง ทิ้งช่วงอีกสักกี่วันจึงจะมีความคืบหน้าพอที่จะคุยกันได้ครับ
เออก็ขอ ครับ ก็ก็ต้องเรียนว่าทาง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 รัฐบาลและทางทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับสั่งให้เร่งรัดทำคดีนี้โดยเต็มที่นะครับเราก็
ครับ
มีทั้งต้องเรียนว่าหลังจากจับไปแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการไปค้นนะครับแต่อาจจะไม่ได้ออกสื่อนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ไปค้นอีกจุดนะครับมีการขยายผลไปเจอตัวละครเพิ่มเติมนะครับอีกมากมายนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับก็ก็ยังทำต่อเรื่อยๆนะครับผมแล้วผมจะบอกเป็นเวลาอาจจะไม่ได้แต่ว่า
โอเค โอเค โอเค
ก็สัญญาว่าจะ ให้เต็มที่นะครับว่าจะต้อง
โอเค
ทำทุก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 ทางที่เราทำได้นะครับ
ครับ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 
ใครท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งแล้วบอกว่า
ครับ
เอาที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ เอาเอาให้ถึงที่สุดนะครับก็ครับครับ
โอเค
ค่ะเดี๋ยวเช็คอัปเดตแล้วกันมาว่ากันอีกทีขอบพระคุณนะคะ
โอเคกราบขอบพระคุณมากครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ค่ะพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชนะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะผบชก.
เสียดายอยู่อย่างหนึ่งก็คือสัญญาณมือถือจะ
เหมือนมันขาดเป็นห่วงๆเนาะ
มันจะสะดุดสะดุดนิดหนึ่งแต่ด้วย โทนเสียงของท่านผู้บัญชาการเนี่ย จับเป็นคำได้ง่าย
ใช่จับประเด็นได้
ก็ก็ก็พอฟังออกใช่ไหมครับก็โอเค
ใช่พอจับประเด็นได้ต่อเรื่องราวได้
ได้ประเด็นเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอติดตามต่อนะคดีน้ำมันอีกสองคดีนะคุณดนัยเราต้องมาร์กไว้เลยนะเป็นประเด็นที่เราต้องเกาะติดนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ คดีเจโอเนี่ย ไอ้คดี เจ โอ เนี่ยปฏิบัติการครั้งนี้ เขาพูดกันว่าเป็นปฏิบัติการสั่งสอนตัดท่อน้ำเลี้ยงนักการเมืองซ่าๆคนหนึ่งนะ
อืมอุ๊ยอยากรู้เลย
นักการเมืองถ้าซ่าทางการเมืองได้เนี่ยมันต้องมีน้ำเลี้ยง
อืม
น้ำเลี้ยงมาจากไหนล่ะครับ
อืม
ดับซ่าด้วยการตัดท่อน้ำเลี้ยงซะเลย
อ่า รอรอติดตามค่ะ
เอาละครับ
อืมรอติดตามนะคะรอติด
อุ้ย